สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ พู่ระหงหรือว่าพู่เรือหงส์นี่นะคะนับว่าเป็นไม้มงคลที่ได้รับความนิยม ในการปลูกมาช้านานแล้วค่ะ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ แล้วก็ยังปลูกแล้วก็ดูแลเลี้ยงง่ายด้วยค่ะ ตัดแต่งเป็นทรงพุ่มได้แล้วก็ออกดอกงดงามได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ นิยมปลูกตามมุมหรือตามแนวอาคาร แนวรั้วหรือริมกำแพงอะค่ะ ปลูกประดับในสวนหรือว่าจะนำมาปลูกเป็นต้นเดี่ยวๆเพื่อโชว์กิ่งแล้วก็ดอกที่พลิ้วไหว จะให้ความรู้สึก พลิ้วเบาสบาย หรือจะปลูกเป็นกลุ่มๆหลายๆต้นหรือว่าเป็นแนวรั้วก็จะดูเป็นแนวที่แข็งแรงแล้วก็สวยงามนะคะ แล้วก็ยังมีสรรพคุณทางด้านสมุนไพรอีกด้วยนะคะ ในเรื่องของความเชื่อนะคะ คนไทยโบราณเชื่อกันว่าเป็นไม้มงคลนะคะ เพราะกลีบดอกจะเหมือนเป็นลายกระหนกอะค่ะ แล้วก็จะมีพู่ห้อยระย้านะคะ เหมือนกับพู่ที่ห้อยกับเรือสุพรรณหงส์อะค่ะ ซึ่งเชื่อกันว่าหากปลูกไว้ประดับเป็นแนวรั้วบ้านนะคะ เชื่อว่าจะประสบแต่สิ่งที่เป็นมงคลนะคะ และก็จะทำให้มีฐานะร่ำรวยเป็นเศรษฐีได้นะคะ หรืออีกในหนึ่งนะคะ มีความเชื่อกันว่า ถ้าบ้านใดปลูกพู่ระหงไว้เป็นไม้ประจำบ้านนะคะ จะทำให้ผู้นั้นเป็นผู้ที่มีน้ำใจอะค่ะ และก็มักจะมีจิตใจที่สูงส่งนะคะ เนื่องจากดอกที่บานนะคะ จะมีลักษณะที่บ่งบอกถึงกิริยาที่อ่อนหวานเยือกเย็นเบิกบานนะคะ แสดงถึงความอบอ้อมยินดีมีน้ำใจอะค่ะ และยังมีความเชื่อว่าพู่ระหงเป็นดอกไม้ที่สูงค่านะคะ แล้วมีความเป็นสิริมงคลแก่ผู้อยู่อาศัยด้วยนะคะ คนไทยโบราณเชื่อกันว่าควรปลูกพู่ระหงไว้ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ แล้วก็ควรจะปลูกไว้ในวันพุธนะคะ เรามาพูดถึงลักษณะทั่วๆไปของพู่ระหงนะคะ พู่ระหงเป็นไม้พุ่มอายุหลายปีค่ะ สูงได้ถึง 2 เมตรเลยนะคะ การเจริญเติบโตนะคะ ชอบน้ำปานกลางอะค่ะ แล้วก็ชอบแสงแดดเต็มวันนะคะ ขยายพันธุ์โดยการปักชำหรือตอนกิ่งอะค่ะ สำหรับศัตรูของพู่ระหงนะคะ ก็มีพวกเพลี้ยแป้งแล้วก็เพลี้ยอ่อนนะคะ จะเป็นโรคที่พบได้นะคะ แต่การป้องกันก็ด้วยการฉีดพ่นน้ำนะคะ ตามใบแล้วก็ตามใต้พุ่มใบอะค่ะ ก็จะช่วยได้บ้างนะคะ พู่ระหงนั้นนะคะ จะมีถิ่นกำเนิดอยู่ในเขตร้อนของทวีปแอฟริกาค่ะ เป็นไม้พุ่มยืนต้นนะคะ แต่กิ่งแก่ก้านสาขามากแล้วก็มักจะโค้งลงสู่พื้นดินนะคะ เปลือกแล้วก็ลำต้นนะคะ จะเป็นสีเหลือง ลำต้นและใบก็จะมียางเหนียวๆนะคะ เป็นไม้ที่ปลูกง่ายอะค่ะ มีความแข็งแรงทนทานโตเร็วนะคะ ขึ้นได้ในดินทุกชนิดนะคะ แล้วก็ชอบแสงแดดจัดนะคะ ชื่ออื่นๆก็มีนะคะ อย่างเช่นชุบาห้อย พู่ระหง หางหง หรือพู่เรือหงนะคะ พู่ระหงนั้นนะคะ จะเป็นต้นไม้โบราณนะคะ เท่าที่สังเกตดูนะคะ เคยเห็นมาต้นแบบไหนก็ยังมีลักษณะคงเดิมไว้นะคะ ต้นจะเป็นเหมือนเดิมอย่างที่เคยเห็นมานานแล้วนะคะ แล้วก็กลีบดอกไม่ว่าจะเป็นพู่หรือกลีบดอกนะคะ ก็จะมีความสวยงามคงเอกลักษณ์ไว้นะคะ มีความสุขในทุกๆวันแล้วก็ในทุกๆวันมีแต่ความสุขไปกับยศยุพรรณนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับยศยุพรรณด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ